这不完美的我们，就这样习惯了失望。
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การบวกและประโยคสัญลักษณ์การบวกกันค่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องหมายกันก่อนนะคะนี่คือเครื่องหมายบวกค่ะแสดงการรวมกันนี่คือเครื่องหมายเท่ากับค่ะแสดงการเท่ากันนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนรู้จักเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายเท่ากับแล้วทีนี้คุณครูจะพานักเรียนมาดู สิ่งที่นักเรียนเห็นตรงนี้คืออะไรคะ ไข่นั่นเองเก่งมากเลยค่ะไข่จะมีลักษณะเป็นวงรี ไข่มีประโยชน์คือไข่ขาวจะมีโปรตีนไข่แดงจะมีวิตามินค่ะไข่เราสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเช่นไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวไข่ทอดค่ะ เด็กๆอย่าลืมรับประทานไข่กันนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะว่าไข่ที่วางอยู่ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ฟองไข่ที่นักเรียนเห็นจะมีทั้งไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนมาช่วยคุณครูดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ยังไงนักเรียนมาดูนะคะไข่ไก่ของคุณครูมีทั้งหมดกี่ฟองนักเรียนนับพร้อมคุณครูเลยค่ะ1 2 3 4ไข่ไก่คุณครูมี4ฟองไข่เป็ดคุณครูมีกี่ฟองนับพร้อมกันเลยค่ะ1 2 2ฟองนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาทำให้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกกันเลยค่ะไข่ของเรามีกี่ฟองคะ ไข่เมื่อกี้เรานับได้มี4ฟองแล้วทีนี้ไข่เป็ดมี2ฟองเราก็นำไข่ไก่จำนวน4ฟองมารวมกับไข่เป็ดจำนวน2ฟองเราจะได้เท่าไหร่ นับพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6นั่นเองค่ะแสดงว่า4รวมกับ2เป็นเท่าไหร่คะ เป็น6นั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะคุณครูมีต้นเกล็ดทองจำนวน1 2 3 3ต้น นำมาเพิ่มอีก2ต้น รวมเป็นทั้งหมดกี่ต้นนับพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 5ต้นนั่นเองค่ะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ดังนี้นะคะ ตอนแรกมีอยู่3นำมาเพิ่มอีก2เป็น5นั่นเองค่ะ สรุปได้ว่าจำนวน2จำนวนรวมกัน แล้วได้ผลรวมของ2จำนวนนั้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ เช่น 5 บวก 2 เท่ากับ 7 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนแล้วทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ